โอเค ก็อยู่กับเกมวัยเด็กนะครับที่ แหมตอนนั้นผมแบบ อายุแบบ หกเจ็ดขวบอะแบบเกมนี้คือ number one อะ เออ ถามว่าเกมนี้เล่นยากไหมเออ เออณปัจจุบันก็ยังยากอยู่นะ เหมือนทีมพัฒนาเขาเลิกเลิกพัฒนาแล้วหรือเปล่า ผมคิดว่าน่าจะเลิกพัฒนาแล้วนะ เกมนี้ก็ไม่ยากเลย กระโดดแล้วก็ฆ่าปีศาจไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะมีพลังให้ แล้วไอ้หมุนติ้วๆเนี่ย ทำไมไม่มีเสียงเพลง อย่าบอกนะว่าลืมเปิด อะ จะเหลือละ โอ้ย โดน ฮุบฮุบ มังกรคำราม ก็มันก็จะเงาเงาหน่อยนะ มันไม่มีเพลง ชุบ ชุบ โอเค ฮุบ โอเค ฉันยังไม่ตาย ฉันยังคงหายใจ ก็เกมนี้ก็ตอนเด็กๆก็เล่นกับเพื่อนนะ เล่นกับเพื่อนเล่นกับพี่ สนุกมากตอนเด็กๆเนี่ย แบบฟิวฟ้ารอตากผ้าสุดๆเลยเกมนี้ เกมนี้ก็พยายามโดดอยู่ตลอดนะ ชุบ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  โอเค เฮือตายแล้ว นี่แหละเกมนี้มัน เขายังไม่พัฒนามันก็เลย เอ่อ จะดูแบบว่า ยังไงล่ะ มัน พอมันไม่มีการพัฒนาปั๊บมันก็ไม่มีอะไรแก้ไขอะ เสียงเกมก็ดังเหลือเกิน ชิบไป ก็เกมนี้ก็โดดฟัน จัดการ monster หลบหลีกสิ่งกีดขวาง สมัยเด็กนี่ถือว่าแบบ This is a hot อะ โอ้ย พลังขึ้นเต่าอืมอืมอืมฮามีฮามีห้า ฮามีฮามีห้าฮามีฮามีห้า ท่ามังกรสวรรค์ พิชิตฟ้า ชู บอกเลยเกมนี้คือเกมปาดาวกระจายนะ มัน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  สนุกสนุกสนุก อยู่คนเดียว โอ้โอเค โดดปลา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 โอเค พลังขึ้นเตา มังกรสวรรค์ พลังขึ้นเตา เออพลังขึ้นเตา กระโดดปลากระโดดปลากระโดดฮึบ ฮึบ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  ก็อาจจะเงียบๆหน่อยนะ พลังขึ้นเตา มังกรผลึกสวรรค์ เฮือ ฉันได้ตายลงไป จากใจของเธอ อ่าช็อปก็มีของให้ซื้อมันมีอัพเวลหรือเปล่าจำไม่ได้นะจ๊ะอีอี มันมีให้อัพหรือเปล่า ไม่มีนะจ๊ะ อ่าซื้อแม่เหล็กมา ซื้ออะไรอีกอ่า ดาวกระจายมา ดาวกระจายมาอีก ดาวกระจายดาวกระจายอีกโอเค ประมาณนี้ไป โอ้ยมาถึงปั๊บโดนเลย บ้านพี่น่ะดู รวยดาวกระจายอะน้องน่ะรู้ไหม มาสิมาสิ ก็มาสิ ปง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 มังกรผลึกสวรรค์ ปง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  มังกรผลึกสวรรค์ มังกรผลึกสวอ๋อยัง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  โอเค ชุบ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  ชุบ ชุบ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  เฮ้อ เอื้อ มันเออพลังขึ้นเต่า มังกรผลึกสวรรค์ เฮ้ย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  เอาไปเอาไปเฮ้อ เฮ้อ ผมได้ตายลงไปแล้ว โอเคคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะมัน มันไม่มีการพัฒนานะคนสร้างน่าจะ ไม่สร้างต่อแล้วล่ะ หรืออาจจะสร้างต่อแต่อาจจะเป็นภาคสาม ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ